สื่อสารภาษาไทยได้
โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันอีกแล้วนะครับ
แล้วก็สื่อสารภาษาไทย
ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมาเล่น Minecraft กันนะครับ อันที่รอ
ลุงบอกว่าลุงชื่อสิงห์คำค่ะ
มั น ดาวน์โหลดนะ
อันนี้เป็นชื่อสมมุตินะคะ
รอนานมาก นี่ไง
ค่ะคุณลุงสิงห์คำก็บอกพี่นับค่ะว่า
นี่ครับ
ปกติไม่มีคนใช้เส้นทางนี้มานานมากแล้วเพราะเขารู้กันว่าเป็นเส้นทางที่อันตราย
นี่ครับกำลังเลื่อยไปเลื่อยมาอยู่ครับ
ถามว่าอันตรายยังไง
เนี่ยมันกำลังเลื้อยไปเลื้อยมาครับทุกคน เนี่ยครับ Minecraft ผม มีแม่มดไว้ทุกคน ชิโร่ ผมว่าเครื่องของผมมันแปลกๆนะ โอเค ก็ไม่แต่งตัวทุกคน อ๋อเนี่ยแหละ
คุณลุงก็บอกอันตรายเพราะเป็น เหมือนทางผ่านของกองโจรนะคะ
โอ้
เพราะที่โจรขโมยป่า
หาอะไรเนี่ย
เอ่อ
อะไรวะนี่
คาดการณ์ว่าน่าจะเป็น
มันคืออะไรทุกคน
กลุ่มของพวกผู้มีอิทธิพลหรือว่าอาจจะเป็น ใครสักคนนะคะที่แบบพยายามจะตัดไม้ไปขายนะคะ
มันคืออะไรอ่ะ
เขาก็เลยพยายามจะไล่ชาวบ้านนะคะที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในป่าออกไป
What
ก็เลยเหมือนมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นมาด้วยค่ะ
มันแปลกๆนะทุกคน
คุณ ลุงเขาก็พยายามจะอธิบายให้ฟังค่ะเพราะว่าพี่นับเนี่ยก็เริ่มงงแล้วว่า
What the hell
แล้วทำไมถึงจำเป็นจะต้องมายิงกัน คุณลุงเขาก็อธิบายค่ะบอกว่า กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มนี้ค่ะเป็นคนที่เกิดในป่า
ห่าน อ้าว
แล้วเขาก็อยู่ในป่าโตในป่าแล้วก็รักษาป่ามันมาเป็นร้อยๆปี
เครื่องคนแหลกเลย
ซึ่งสิ่งนี้มันก็เหมือนต่างญี่ปุ่นจริงๆนะคะยกตัวอย่าง
โอ้เครื่องยังแหลกทุกคน
ชาวปกาเกยอนะคะ
โอ๊ยโอ๊ย
ก็อยู่มา200ปี300ปีก่อนที่จะมีกฎหมายป่าไม้หรือว่ากฎหมายอุทยานนะคะ ที่ถึงได้ยิงกันนะคะคุณลุงก็บอกว่า
รอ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 
ทางอย่างเดียว
รอ
เพราะเวลาคนอยู่ในป่า
รอรอ
จะรู้ค่ะว่า
รอ
ไม้หมดอายุ
รอ รอ
แล้ว เหล่าชาวบ้านเหล่านี้ค่ะ
รอนานมากเลยทุกคน
ป่าคือบ้านของเขาเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามเต็มที่ที่จะไม่ให้คนนอกมาตัด แต่ปรากฏว่าในยุคนั้นนะคะ มันไม่มีเรื่องกฎหมายแบบที่จะให้คน
รอนานมาก
เข้ามาค่ะแล้วตัวคนไทยเมืองอะไรก็ไม่ได้สนใจค่ะเขาก็เลยบอกว่าชาวบ้านอะอยู่ตายกันข้างหน้ากันค่ะ เขาหายไปก็ไม่มีใครสนใจ พอแล้วลุงก็บอกว่าที่เห็นเมื่อกี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่จะกำจัดเหล่าชาวบ้านที่ออกไปตัดป่า
รอนานมาก
แต่ลุงก็บอกว่าจริงๆอะค่ะโบสถ์แห่งนี้เป็นเหมือนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ถ้าอยู่ในนี้ปลอดภัยแน่นอน
นานมากๆเลย
ลุงค่ะ
นี่ครับกดแล้วทุกคน
ก็ใช้เวลา
เนี่ยต้องรอเนี่ยทำไม
แล้วจู่ๆพี่นับก็สังเกตว่าคุณลุงค่ะเขาเงยหน้ แล้วเขาเหมือนฟังเสียงอะไรบางอย่างอะ ซึ่งพี่น็อตก็บอกว่ามันเป็นเสียงสัตว์ป่า เสียงที่พี่น็อตบอกนั้น คุณลุงก็สักพักหนึ่งแล้วคุณลุงก็เดินไปเปิดประตูโบสถ์ค่ะบอกว่าออกไปเดี๋ยวนี้ ไล่ทั้งสามคนค่ะสามคนเพราะคุณลุงบอกว่าสามคนนี้ยังไปไหวแต่อีกสองคนให้ทิ้งไว้ในโบสถ์ก่อน อย่ารีบร้อนไปเพราะอย่างพี่ยี่เนี่ยไม่ไหวแน่ กระแทกแรงๆอาจจะตายได้ คุณลุงก็เลยบอกเพื่อนๆสามคนผู้หญิงทั้งสามคนค่ะว่าให้ไปพี่สุดาโวยวายก่อนพี่สุดาบอกพี่สุดาไม่ไปไม่ทิ้งเพื่อน
เนี่ยครับรอครับทุกคน
คุณลุงก็เดินมาหาค่ะแล้วแกก็หยิบมีดที่เหน็บเอวขึ้นมายื่นให้
เนี่ยครับ
แกบอกว่าแก คือรถสองคนปลอดภัยแน่นอน
นี่ดอกไม้สดใสต้นไม้ขนาดใหญ่
แต่ว่า ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ทั้งสามคนค่ะ
<laughs> รอนานมาก
เขาก็ไปชี้ไปที่รถค่ะแกถามว่านั่นน่ะ
ผ่านไป 4 ชั่วโมงแล้ว
ยังขี่ได้ไหม พี่นัทก็บอกว่าขี่ได้เข้าใจว่าหมายถึงขับออกไปได้ไหมอะค่ะเหมือนม้า ลุงแกก็พยักหน้าค่ะแกก็บอกว่าขี่ออกไปแล้วแกบอกทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรพี่สุดาเนี่ยเป็นคนความจำดีแกก็จำเอาไว้ แก
นะครับ
คุณลุงค่ะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะพี่แจ๊คมันจะอยู่ตรงทางแยก
เนี่ยครับผมอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ให้ทุกคนเลี้ยวเข้าไปอย่างไม่ลังเล
โคตรโต
แล้วก็ยื่นมีดอันเนี้ยค่ะให้หมู่บ้านดู
นะครับ ผมจะเปลี่ยนโหมดเอาชีวิตรอดนะ
หลังจากนั้นจะมีคนพากลับมาที่โบสถ์
แป๊บนึงนะ
ถึงตอนนั้นเดี๋ยวเพื่อนสองคนรับรองหายแน่นอน แล้วพากลับบ้านได้
รอนาน นะครับ
พี่น้องบอกว่าคุณลุงพูดเหมือนมีมนต์สะกดแบบนั้นเลยค่ะพี่แจ๊ค
เปลี่ยนไปเลย
เหมือนอยู่ๆคนแปลกหน้าพูดแล้วเราก็เชื่อ ทั้งสามคนเดินขึ้นรถค่ะแล้วก็ขับไปตามทางที่คุณลุงบอก ซึ่งสภาพข้างนอกแย่มากแย่แบบแย่ยิ่งกว่าในโบสถ์ คือหมอกมันหนาจนมันไม่เห็นพื้นดินนะคะ พี่สุดาแกก็ถามทางไปเรื่อยๆแกก็บอกทางไปคิดว่าเนี่ยน่าจะใช่
นี่ครับ
จนตอนนั้นค่ะพี่น็อตเริ่มขับผ่าน ต้นไม้ที่มันเหมือนเดิมค่ะพี่แจ๊ค อารมณ์คนหลงป่า แต่เส้นทางความรู้สึกบนรถมันไม่เหมือนเดิม พี่น็อตบอกว่าตอนนี้ทางมันไม่ใช่ทางตรงมันเป็นทางแบบ ลาดลงเขาไปเรื่อยๆทำให้คนขับเนี่ยต้องเหยียบเบรก แกก็พยายามประคับประคองรถเข้าไปแล้วในอดีตหนูก็ไม่แน่ใจนะคะหนูขับแบบเกียร์กระปุกไม่เป็น
นี่ครับ
แกก็บอกโอ้โหลำบากมาก
จัดเก็บจัดเก็บ
กว่าจะแบบบังคับให้มันอยู่ได้อะค่ะ จนพี่หนึ่งค่ะที่นั่งอยู่ด้านหลัง แกชะเง้อหน้ามาตรงกลางค่ะแล้วก็บอกว่าพี่จ๊ะ
นี่ครับ
เลี้ยวไปทางซ้าย ซึ่งตอนนั้นรถเนี่ยมันมีความเร็วการจะหักไปไหนเนี่ยอันตรายมาก ยิ่งหักระยะกระชั้นแบบนี้ค่ะที่ต้อง พี่หนึ่งบอกว่ามันมีทางที่ตัดกับเส้นทางนี้จะอยู่ ทั้งสองคน
โฟโต้แป๊บนึงนะ
พอเดินไปเรื่อยๆ
มาผมก็
คือลำบัวขาว
เปลี่ยนแล้วนะ ผมเปลี่ยนดาบนี้แล้วก็
ลำบัวเนี่ยจะเป็นเหมือนแพ
ชุดแบบนี้แล้วก็ไอชุด
รกนะคะ
ทองนะ
ทั้งสองคนก็
ที่สำคัญมันตายตอนไหนวะก็ไม่รู้
เป็นแม่บัวที่รู้ แล้วชาวบ้านก็ศรัทธามาก
กูอยากให้มันตอนกลางคืนว่ะ
แต่ว่าในชื่อของที่วัด
ใส่เดียวมันว่ะทุกคน
เหมือนที่วัดบอกว่ามันจะไม่ใช่ชื่อของสวิตนะมันเหมือนเป็นชื่อตำแหน่งค่ะ
มาดี
สมมติแม่ย่าระคำสวิตเราก็จะอยู่
อ้าวไอ้น้อง
มาเป็นแม่ย่าระคำสวิตต่อ
มาดี มาดีใส่เดียวมาไหนน้อง
ประมาณนั้น ถามว่าพี่รับรู้เรื่องอย่างนี้ได้อย่างไรเพราะว่าประวัติไม่บอก
มาดีไอ้น้อง
พี่รับบอกว่าสองคนนี้พูดภาษาไทยค่ะ แล้วก็เป็นภาษาไทยที่ชัดมากเป็นภาษาไทยโบราณเหมือนที่คุณลุงพูดอะ แทนกูแทนมึงแทนเองแบบนั้น
นี่ครับหนึ่งครับสอง
แล้วก็มีคำศัพท์ประหลาด
ใส่เดี๋ยวแม่ง
ที่สำคัญคือตอนเว้นวรรค ไม่เหมือนคนในปี2512อะค่ะ
นี่ครับเจ็ดแล้วทุกคน
เก่าไปกว่านั้นอีก พอพี่นัท
รีบไปเลย แมงมุมบ้านอีก บอกเลยว่าคนตีนคนตีนทุกคน
พอพี่นัทเล่าให้ฟัง
แป๊บนึงผมขอกินก่อนแป๊บเนื้อซอมบี้ <laughs> กิน
แล้วก็พยายามอธิบายว่าได้มีดอันเนี้ยมาจากไหน
เพื่อแก้ชีวิต
แม่ย่ากับยายค่ะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหมู่บ้านเราไม่มีโบสถ์และไม่มีวัดค่ะ
กินเพื่อเผื่อชีวิต
แต่ในอดีตเคยมี ทั้งสองคนก็งง
มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่มีโบสถ์ได้ไงก็เห็นแล้วว่ามี
มาเลยมาเลยใจเดียวอะไรน้อง
ในอดีตในอดีต
อ้าว
เนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ในอดีตนะ แต่ว่าแม่ย่ากับยายเนี่ยเหมือนไม่ได้ฟังอะค่ะพวกแกก็สวดมนต์ทำพิธีอะไรบางอย่างตามความเชื่อค่ะ
นี่ครับผมเลเวล 8แล้ว ของเจอของฟรีเรียบร้อย
อารมณ์เหมือนเปิดดวงชะตา
หาเจอของฟรี
ถ้า session ถัดไปคุณหลวงบอกกับพวกที่นับสามคนค่ะว่า
อากุนิฟอเรีย นะคิ อากุนิกานิตังไซ
ทางจะเปิดอีกครั้งอีก3 วัน
อันนี้เวเรียนะคิ
หมายความว่าตอนนี้ออกไปทางไหนก็ไปไม่ได้ หายังไงก็จะหาไม่เจอแน่นอน แต่ด้วยความเป็นคนนอกค่ะมันจะมีความดื้อบางอย่างที่จะไม่เชื่อคนท้องถิ่น
โอ้ ยยานะคิ
เช้าวันรุ่งขึ้น ขับรถไก่โหพี่นัทตื่นมาพร้อมกับเพื่อนๆค่ะแล้วเดินเท้ากลับไปที่เดิม
มาดิ มาดิใส่เดียวเมื่อไหร่น้อง
จากที่ขับมาคิดว่าไม่ไกลมากนะคะเอาจริงๆน่าจะไม่เกิน1 กิโล ตีให้มากสุดไม่เกิน3 กิโลค่ะซึ่งมันเป็นระยะที่พอเดินได้ พี่นัทก็พุ่งเดินตามรอยล้อรถไปค่ะ
นี่ครับ
จนถึงจุดที่ล้อมีเลี้ยว
ใส่เรียบร้อย เต็มกระบาลหัวเลย
เขาก็มองสู่ป่า ป่าที่ไม่มีผู้คนให้รถขับแน่นอนค่ะ
เอาธนูเหรอพี่ ธนูเหรอธนูสู้กับดาบไม่ได้เหรอ
แล้วก็ ทางมันลาดลงไปเหมือนเป็นเหวลงไปเรื่อยๆไม่มีทางที่จะขึ้นไปได้แน่นอน
จริงๆพูดเล่นไม่ได้ครับจริงๆมันสู้กับดาบได้นะ
ทุกคนก็ขนลุก
เวลาศัตรูพลาดมันจะโดน
แล้วก็เดินห่วง เพราะว่าเพื่อนอีกสองคนอยู่ไหนก็ไม่รู้หาทางไปก็ไม่ได้ ระหว่างนั้น แค่3 วันค่ะชีวิตทุกคนก็อยู่ในหมู่บ้านอยู่ด้วยความวนกระวายแต่ด้วยความที่มันต้องอยู่อะ
เนี่ยครับ
แม่ย่าคำกับยายบัวคำค่ะแกก็เลยเหมือนผลัดกันมาคุยผลัดกันมาเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังค่ะ
หมดตัว ไปครับทุกคน
ซึ่งบางส่วนในเรื่องเหล่านี้ค่ะ
เฮ้ยกระต่าย
คุณป้าเคยเล่าให้คนฟัง
อ้าว ไอ้น้อง
แต่แกไม่รู้ว่ามันมาจากเรื่องนี้ค่ะ คุณป้าเลยก็เริ่มเล่าเลยค่ะประมาณ2-3เรื่อง ซึ่งอ่ะพี่นินแล้วก็พี่สุดา เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ใดๆทั้งสิ้น
โอ้โห กระต่ายเจอกระต่ายครับทุกคน
จนกระทั่งมาเจอลัทธิหมาที่เจอยา ป้าแกก็อธิบายค่ะว่าคุณยายก็อธิบายค่ะคุณยายกับคุณย่าบอกว่า เชื่อไหมว่าป่าเนี่ยมัน เป็นสิ่งลี้ลับที่มีชีวิตค่ะ
ผมว่ายน้ำเล่นครับ
แม่ย่าคำบอกว่าต้นไม้ทุกต้นมีชีวิต บางต้นเนี่ยมีบรรพบุรุษของพวกเราอะค่ะอาศัยอยู่เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เด็กๆของป่าจะหาของกินจะทำอะไรก็ตามต้องไหว้ต้องขอต้องแสดงความเคารพค่ะ แล้วก็ระวังจะถูกป่ากิน หลังจากนั้นพี่หนิงแกก็อธิบายว่ามันเป็นอะไรที่เข้าป่าแล้วไม่ได้ออก แต่ไม่ได้แปลว่าตายนะคะพี่แจ๊ค คือเหมือนมันมีชีวิตวนไปในป่าแก่ตายในป่าโดยที่ไม่มีคนรู้หาไม่เจอ
โอเค
ฉะนั้นเป็นคนที่ป่าเลือกอันนั้นคือความเชื่อของเขานะคะ แม่ย่าก็เล่าว่า
ไป
ในอดีตค่ะ มีเด็กคนหนึ่ง เหมือนเกิดมาไม่มีทาง เดินมาเจอคุณแม่
มาทุกคน
ทางจังหวัดนั้น แต่ปรากฏว่าอยู่ๆก็ถูกลอกออกมา แล้วก็ถูกส่งไปขายในต่างแดน ระหว่างที่อยู่ตรงนั้น เด็กคนนั้นหนี
ขอบล็อกนี้หน่อย
แล้วก็อธิษฐานค่ะ
เก็บไม่ได้อีก
บอกว่า ขอให้ป่าช่วยให้ตัวเองรอด แล้วตัวเองจะอยู่ในป่า อยู่นอกป่าไม่ออกมา
โอเค
พี่หนึ่งก็ถามค่ะว่า
ในที่สุดเกียร์นะ
มาแลกไหม แม่ย่าก็บอกว่าก็อยู่จนถึงวันนี้ พี่หนึ่งก็เลยถามต่อว่าอยู่มาถึงตอนนี้แสดงว่าได้อยู่ที่แม่น้ำใช่ไหม แม่ย่าก็บอกว่าแม่น้ำแปลว่าอะไร
โอเค
แกไม่รู้ใช่ไหมคะแกก็ถามว่าแม่น้ำแปลว่าอะไร พี่หนิงก็บอกว่า 10 ปีก็คิดว่านานอะ อย่าง10 ปีเนี่ยถือว่านาน แม่ย่าแกก็ถามกลับค่ะว่าแล้วสัก100 ปีนี่เรียกนานไหม พี่หนิงงงค่ะ พี่หนิงก็บอกว่านั่นแปลว่านานมากค่ะ
มาทุกคน
นานเกินกว่าที่ชีวิตคนแก่เราจะอยู่อีก แม่ย่าแกหัวเราะเลยค่ะ พี่หนิงบอกว่าเป็นเสียงหัวเราะที่แบบหัวเราะ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
สะใจอะ
อันนี้ผมไม่รู้นะ
หัวเราะแล้วแกก็หาบอกค่ะว่า
อ่ะคืออะไรอ่ะ
ในป่าไม่มีคำว่านาน ดูเลยค่ะว่าสู้หรือยัง
โอ้ย
แล้วแกก็หัวเราะแล้วแกก็เดินไปเรื่อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตอนนั้นถ้าท่านดูค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ ที่ไหนนี้
พี่นัก
เฮ้ยผมเจอหมู่บ้าน ทุกคนผมเจอหมู่บ้าน
ทางที่ไปชมวิว
รอตายแล้วเรา ความสุข
เข้าไป
เฮ้ยผมเจอหมู่บ้านทุกคน
คำกำลังยืนบนคันนาอยู่ค่ะ
เฮ้ยในที่สุดก็เจอหมู่บ้าน
แต่มันจะไม่ใช่ลักษณะนาธรรมดา
หานานมาก
เป็นนาแบบที่ไม่มีต้นไม้ไม่อะไรเลยแล้วก็จะมีแบบหมูป่ามีอะไรวิ่งอยู่
ฮะ แม่งกูได้ อันนี้เว้ย
ยายบัวคำก็ถามพี่นักที่
ที่สำคัญไม่อันนี้แม่งเกิดอะอันนี้
งามไหม
เมื่อกี้ผมระเบิดมันไปแล้วแล้วมันก็มา
สวย
สงสัย ABC แอบรอบเล่นแบม
ก็บอกว่า สวยตรงนี้นะ
นี่ไงผมเจอที่นี่แล้วโคตรดีใจเลย
ด้วยความสงสัย
มันอยู่ตรงหมู่บ้านนะทุกคน
พี่นักก็ถามทำไมป่า
เฮ้ยดีใจอ่ะ
ยายบัวคำแกก็
ยูดีใจมีใครหลอดด้วยทุกคน
แกก็บอกว่า
เฮ้ยอันนี้ดีใจจริงนะ
พาไปล่า
นี่ลองฟังเสียงนะ
มีของดีให้ดู พี่นักแกก็เลย
มาทุกคน
สูง
ไปทุกคน เอ้า
พี่นักบอกว่าถ้าเกิดแบบนี้เป็นกูกู
หาอะไรเนี่ย เฮ้ย
เดินขึ้นไม่ได้แน่นอน
ไอซอมบี้นี่
แต่ยายบัวคำแกเดินเหมือนลอยขึ้นไป
ไอเหี้ยหมู่บ้านซอมบี้ทุกคน
เดินห่างไปอีก10 เมตร
มีอะไรอ่ะ
ถ้าถามว่าจำทางได้ไหมบอกเลยว่าจำไม่ได้
ไม่มีหาอะไรดีเลยครับ <laughs> กูไม่เอา
เป็นดง
กูไม่เอาหนังสือ กูขี้เกียจอ่านหนังสือ
ที่แอบอยู่บนหน้าผา
อ้าวไอคนนี้
เลาะ
อยู่น้ำหน่อยหนู
เพื่อที่จะเข้าถ้ำยายบัวคำบอกว่า
เอา
เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ถ้ำช่วยนะ ตัวถ้ำมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วย
เออ
ต่อชะตาคนนะคะ ให้คนที่ชะตาขาดได้มีชีวิตอยู่ต่อ เนี่ยขนาดเด็กที่ถูกผลักตามเพื่อที่จะโหลดจนเปิดแล้วยังไม่ตายเลย
มาเดี๋ยวผมสร้างบล็อกให้เขาดีกว่า
นี้
เนี่ยครับ
แกทำท่า
เยส
จากหน้าผาไปซ้ายไปขวาดูซ้ายดูขวาดู
อันนี้คือตอนฝนตก อันนี้พี่น้องแมว
พี่นัก
ทุกคนน้องแมว
ขึ้นไปของแก
เย้หยอกเล่นไม่ได้ครับหยอกเล่นไม่ได้
ฟังแล้วมันก็ขนลุก
แม่งเลยไม่ให้กูลองหยอกเล่นอีกไอ้สัส
พี่นักก็คิดนะคะ
<laughs> นี่ครับผม อันนี้คือมือเปล่านะ
แกดู ทั้งสองคนก็เข้าไปในถ้ำ
จะยา
เข้าในถ้ำเนี่ยมืดมากมืดสนิท
โอ้ย
เดินขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วก็เดินนำทางไป พอทางเดินค่ะแคบขึ้นเรื่อยๆน้อยค่ะ
มาดิ มาเลย ใส่เดี๋ยวไอ้น้อง มาดิ กูอยู่หลังบ้านเอาไง
ที่จุดจุดหนึ่งของถ้ำค่ะซึ่งไม่รู้ว่าลึก
หลังบ้านก็ไม่รอด
แล้วแกนำ
<laughs>
เงินออกมาวางเอาไว้
ไม่
เอามาวางเอาไว้บนหิน แล้วก็เอาเทียนเล่มแดงค่ะ
เต็มกระบาลเลย
วางไว้ข้าง
เอ้ยยากูไม่ฆ่าไอ้ซอมบี้แค่นี้นะยอมเลยไม่ได้
ๆตอนนั้น พี่นัทกับพี่สุดางงค่ะ ว่ายายบัวคำแกกำลังทำอะไรอยู่ในถ้ำมืด แกบอกแกจะพาเราเดินออกไปดู ยายแกเอากระบอกไม้ไผ่ออกมาจากกระเป๋าค่ะ
เอ้า
แล้วก็เทลงไปในถาดเงินค่ะ มันเป็นของเหลวที่คาดว่าจะเป็นสีเข้ม
เอ้า กูติดกับมัน
สีน้ำตาลเข้มแบบนั้นนะคะเพราะในถ้ำมองไม่ค่อยเห็น
อ้าวตายแล้ว
แล้วแกก็เอาอุปกรณ์อย่างอื่นเหมือนเชือกเหมือนสายสิญจน์อะไรเอาออกมาพันทำพิธีค่ะ แล้วสักพักแกก็เริ่มสวด
เอางี้ก็ซวยเลยครับ
ผ่านไปพักใหญ่เลยค่ะ
แต่ไงหมู่บ้านก็เป็นของกูเอาไง
จนพี่สุดารู้สึกว่าร่างกายเริ่มเปล่าประโยชน์แล้ว
กูจะฆ่าไอ้ลุงเหี้ยนี่
นั่งในถ้ำหินงอกหินย้อยแกก็เลยลุกค่ะ
มาดิน้อง
พี่สุดาลุกแล้วก็มองถัดลงไปที่
เลเวล10 แล้วเอาไง อันนี้เตียงนอนครับ
จังหวะนั้นพี่นัทค่ะ
จะขโมยเตียงนอนนะ
หันมาแล้วก็จับพี่สุดาเอาไว้ค่ะ
จริงๆ ผม
บอกว่าให้ดูอะไรบางอย่างที่อยู่บนเพดาน
หยอกเล่นไม่ได้ครับ
พี่แจ๊คคะ พอมองขึ้นไปจากที่มันมืดค่ะแล้วมีแสงเทียนนิดเดียว
เอ้ยซอมบี้เวเนี่ย นี่ กดตีละครั้งเล่นแม่งเลยไอ้ห่า
เขาเห็นเป็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนเพดานมันเป็นของเหลว
ตีละครั้งเล่นแม่งเลย คือบ้านนี้บอกเลยว่าหลอนอยู่
แต่จะเรียกว่าย้อยลงมามันก็ไม่ใช่ค่ะพูดง่ายๆว่ามันเคลื่อนที่อยู่บนเพดาน
มันก็มีความหลอนประมาณ
แล้วมันก็ค่อยๆเหมือนปล่อยตัวลงมา
0% ประมาณ 1% นะ ใช่ประมาณ 25% เพราะว่าแม่งมีแต่ซอมบี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ระหว่างนั้น ยายแกก็จุดเทียนอีกเล่มหนึ่งแล้วก็ชูขึ้นไป
ซอมบี้แม่งมา ทำอะไรก็ไม่รู้
พอเห็นค่ะมันเป็นของเหลวจริงๆมันเป็นของเหลวสีเข้มค่ะ แล้วมันย้อยลงมากินน้ำผึ้งที่อยู่ในถาด
เอาไง ฮะ ไอ้สุกูฆ่ามึงได้นะ
ยายบัวคำแกหันมาวับเลยแล้วแกก็ถามว่าเคยเห็นไหม
ฮ่า
เหล็กไหล เด็กชุ่มชื้นสบายตาได้ยาวนาน
วันนี้อันนี้สาวว่ายน้ำเหรอ
วัชโนของโรเด
เฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยกูรอดตายแล้วนี่อ๋อ เนื้อกระต่าย
ใช่
เนี่ยมันเนื้อกระต่ายนี่นะ
ไหลเนี่ยค่ะป้าหงาค่ะเคยเล่าให้หนูฟังก่อนหน้านี้หลายปี
ไปสโมสรประมาณทานสูตรยา
แกบอกว่าแกเคยเห็นเหล็กไหลกับตาเลยค่ะ แล้วมันย้อยลงมากินน้ำผึ้งจริงๆตอนนั้นหนูถามแกค่ะว่าไปเห็นมาจากไหน
โอเคครับ
แกบอกว่า
แล้วก็ เนี่ยครับมันเป็นต้นกระบองเพชรนะ
ไปภูเขาลูกหนึ่งมาค่ะแล้วมีคนมีวิชาพาเข้าไป จนตอนนี้
ลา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 
หากันตั้งนานก็ไม่รู้ว่าใคร ก็คือคุณยายคนนั้นจริงๆเดิน
กูนึกว่าหนึ่งบ้านหมู่บ้าน หมู่ว่าหนึ่งบ้านหมู่บ้านปกติไอ้นี่แม่งมากบดานหมู่บ้านหลังนี้
ก็บอก แกต่อก็ไม่รู้ว่าแกเห็น
หมู่บ้านนี้เป็นของกูเว้ย
มาไหมนะคะ
นี่มันต้องเป็นของกู
ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีเหล็กไหลอยู่เยอะ
กูจะฆ่า ไอ้พวกหานี้ให้หมดเลย
เป็นที่ตั้งกล่าว
ไอ้พูดจริงนะ
หลายปอขมังเวทแล้วนะคะตอนที่เข้ามา
ไงใส่เดี๋ยวว่าน่ะแม่งกาชิบหายเลยมันอะ
แต่ว่าเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามีชาวบ้าน
โอ้โหแม่งผมฆ่าหมดเลยอะโอ้ my god เลยนะ สกาย
ทุกคนก็เดินออกมา พี่นัทบอกว่าเดินขึ้น สิ่งเชื่อนะเดินลงมาไม่ถึง5 วิ ตอนที่เดินออกมา
เชื่อกูขอกินเนื้อซอมบี้นะ
แต่พอหันกลับไปไม่เห็นใครข้ามอีกเลย
ขอดูร่างกายดิ
อันนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นตัวตนว่า
โอดตัว ต้องมองหาย เยสโคตรหล่อเลยว่ะ
มันเป็นไปได้ มาโผล่ที่หมู่บ้านเลย
โอ้ยไอ้ห่าม
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่จะต้องพาไป
มึงโง่จัง
เขาพาขึ้นหน้าผาอีกค่ะ
โคตรเกรียน
เป็นจุดสูงสุดของภูเขาพี่แจ๊คมีต้นไม้ขึ้นมาเต็มหมดเลย แล้วแต่ละต้นค่ะใหญ่ขนาดที่ต้องใช้แบบหลายคนโอบ พี่เนมบอกว่าขนาดเราดูไม่ออกว่าไม้อันไหนสวยเรายังรู้เลยว่าอันนี้เรียกไม้ดี
นี่ครับโอ้โห
คุณยายค่ะคุณย่าค่ะ
ได้อันนี้ได้ครับทุกคน
ก็เลยบอกว่า พอไม้มันงามเนี่ยแหละค่ะถึงได้มีคนตายเยอะ
รวมกันเป็น 9 ครับ 1 ครับ
ตกลงไป
2แล้ว 3 หันหันเนี่ย
แล้วก็มีคนตายเยอะเพื่อที่จะปกป้องมัน
4 ครับ5 ครับเอาไงครับ
แล้วสรุปแล้วเราก็เหมือนกัน ด้วยความละโมบค่ะ
ยังไงครับยังไงครับ
คนที่ป้องกัน
นี่มันหาอะไรครับ
ก็เลยเข้ามาในป่าเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พยายามไม่ให้คนในป่าออกไป
เอ้ผมมีเยอะเลยครับ ว่าไงครับบอกมาเลยครับ กูจะขโมยหมู่บ้านนี้ครับ
คนปีนป่าคนค่ะอยู่ในกรุงเทพไม่เคยฟังไม่เคยรู้เรื่องอะไร
ไอ้ขี้ขโมยครับผมขี้ขโมยไอ้ขี้ขโมย
ไม่มีคนไหนไม่มี
รายการไอ้ขี้ขโมยแน่นอน
ไป เขาก็นั่งฟัง ประมาณถึงคืนกัน
มาดิ โคตรโง่
มันสภาพมาในผาเลยค่ะ
อ่ะไอ้นี่มันโง่
แต่ผาเนี้ยแปลก
หัน
คือมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นเชือกกั้นอาณาเขตเอาไว้ค่ะแล้วก็จะมียัน
เอาคนตีนกูเหรอ
ที่ไม่เหมือนยันที่พวกเราเห็น
นี่
เป็นยันหน้าตาแปลกๆแปะเอาไว้ตามต้นไม้ ไม่ยากอะไรบางอย่าง
อ๋ออนุญาต ซ่อมแซมบ้าน
ตรงนั้นมันเป็นลักษณะเหมือนหินที่ยื่นออกจากภูเขาอะค่ะ แล้วข้างล่างก็คือ
ลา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 
ลึกลงไป เป็นป่า
ยังไง
ทุกคนก็มาเดินดูตรงนั้น
พวกมันโผล่มาแล้ว นอนหลับดีกว่า
แล้วพอสังเกตดีๆใต้หินเนี่ยมันมีเหมือนไม้ไผ่ห่ลายที่นะคะถูกแขวนเอาไว้ใต้
คีฟี คอฟฟี่โอ้ยในที่สุดก็ตื่นขึ้นมาแบบอากาศสดใส
แม่ย่าคุณยายค่ะเขาบอกว่า
อากาศสดใส
สถานที่ตรงนี้ค่ะคือสถานที่ที่
มันใครอ่ะ ไอ้กระต่ายเวนใช่ไหม
พวกโจรใช้
มาเป็นอาหารกูซะดีๆเนื้อกระต่ายนี่กูชอบมาก
ฆ่าชาวบ้าน ด้วยความอำมหิตที่บอกว่า
กูกินไปแล้วอร่อยมากเลยยกเล่นไม่ได้
ที่ถูกฆ่า ค่ะไม่ใช่ ไม่ได้ขับผลกันเลย
แหม
จำนวนไม้ไผ่ที่ถูกเสียบอยู่ที่ใต้หินค่ะคือจำนวนคนที่เสียชีวิต
หัวหวย หัวหวย
ก็คือ10 กว่า
หัวหวย
คนนะคะโดยประมาณ หลังจากนั้นคนก็เลย
มาดิ
เรียกป่าแห่งนี้ค่ะว่าป่า
เนี่ยครับมาดิ
เป็น เรียกผาแห่งนี้ค่ะว่าผาหาย
ใส่เดี๋ยวว่าลายน้อง ใส่เดี่ยวเป็นลายน้อง
ใช่ค่ะ ก็คือคนหายไปจากโลกค่ะ
เมื่อกี้ผมได้อะไรวะ
ก็เลยเรียกว่าผาหายจริงๆเป็นชื่อชนเผ่าด้วยก็แปลมาว่าน่าจะแปลว่า
กูไม่รู้ <laughs>
ผาหาย จบเรื่องที่เจอในหมู่บ้าน
อันนี้ผมซ่อมแซมบ้านนี้แล้ว
วันที่สาม
ขอดูบ้านนี้ซิว่าจะมีกล่องหรือเปล่าไอ้บ้านนี้
ทุกคนก็ เตรียมตัวว่า
ไม่มี
ไปที่โบสถ์
ลองดูบ้านหันลายไอ้แมงมุมเวนนี่
ตอนนั้นก็เป็นช่วงกลางคืน เขาแต่ว่าระหว่างนั้นค่ะ ตอนเช้าเนี่ย เพื่อนทั้งสามคน
บ้านหลังนี้ล่ะเราไม่มีก็ดูละเลย
ก็ยังคงเดินออกตามหาโบสถ์นะคะคือเดินทุกวัน
บ้านหลังนี้ไม่มีมีแต่อันนี้เนี่ยโอ้ย
แต่ไม่ว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนเดินไปจำทางได้ค่ะ
กูก็มีอันนี้เหรอ
มันก็ยังไม่เจอโบสถ์
อะไรวะ
ทีนี้พอถึงคืนนั้นค่ะที่ทุกคนรอคอย
ไล่ของมันก็ไม่รู้
แม่ย่าค่ะก็บอกว่าคืนนี้เป็นเรื่องที่
โอ้ย ไอเกมนี่บั๊กอีกแล้วใช่ไหม
ชนเผ่าค่ะเขาเชื่อว่าตอนกลางคืนที่คนที่ถูกป่าลงโทษคนที่ถูกป่ากลืน
มึงเอาอีกแล้ว ไอ้ห่า
จะเดินทางกลับมาที่เดิมค่ะ ขอให้ทุกคนเนี่ยปิดประตูปิดหน้าต่างเอาไว้ตามความเชื่อเขานะคะแล้วอย่าส่งเสียง
กูไม่เอานะเนื้อยอมเล่นไม่ได้
คืนนั้นชาวบ้านก็มีการนำเครื่องสักการะค่ะไปวางไว้ที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน
ไปผมอันนี้ผมจะใช้บล็อกนี้ไปซ่อมแซมบ้านทะเลทรายนะ
แล้วก็ปิดม่านนอน ตอนที่พี่นับกำลังนอนอยู่พี่นับก็บอกว่าเสียงมันมาอีกแล้วเจเสียงปืนค่ะ
เวลาไอ้ซอมบี้มันโดน ไอเวน
ปืนเนี่ยดังแว่ว มาไกลๆค่ะ แล้วก็เริ่มดังรัวขึ้นเรื่อยๆรัวขึ้นเรื่อยๆจนแบบอยู่ในหมู่บ้าน
โอเค โคตรช้าเลยแม่งอะ
พี่นับกลัวพี่นับแบบ
แม่งเดินอย่างช้าไม่ใช่
พี่สุดาพี่มินก็แบบ
แม่ง ลงอย่างช้า
มุดอยู่ใต้ผ้าห่มกันเพราะไหนๆแล้วไม่ต้องอยู่แล้วหาไม่เจอ
ไอ้บ้านหลังนี้ไม่มีกูตรวจอันบ้านนี้แล้ว บ้านไหนเลยบ้านนี้มี
แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่มีเสียงคนอีก
หาลืมไปแม่งกูรู้แล้วมันมีแต่สมุด
ก็วิ่ง เสียงปืนเนี่ย ไปตามเสียงคนที่วิ่ง
กับ อะไรนะ
มันดังไกลขึ้นเรื่อยๆค่ะจนออกจากหมู่บ้าน
กับ
สักพักเสียงเคาะประตูมา
กับ
เปิดไปเจอแม่ย่าอย่าง
หนามอ่ะ กับต้นกระบองเพชรอ่ะเฮ้ย
ยืนอยู่ สมัยก่อนใช้ โคลน
ไอห้องนี้มีแต่
ใช้ดอกไม้จุดค่ะ
อะไรก็ไม่รู้
พอเขาเปิดประตูแล้วเขาก็บอกว่าให้วิ่งตาม
ไม่มี อะไรเลย ขออนุญาตทุบนะครับ
ตามไป ทุกคนก็วิ่งออกจากบ้านไปจนถึง
ว้าวได้กล่องได้ของใหม่อ่ะ
ทางเข้าหมู่บ้าน พี่นับบอกโอ้โหอย่าเรียกเครื่องสักการะ
ได้ของใหม่ทุกคน
เลือกทั้งนั้น
บ้านนี้หรูหรามากทุกคน
เป็นทางเลือดที่เห็นชัดมาก
เฮ้ยผมเจอแมวเฮ้ยแมวพันธุ์เดียวกับผมเลยแมวไอตัวเนี้ย
แล้วหน้า เป็นรอยเท้า รอยเท้าแบบรอยเท้าคนจำนวนมากเลย
เฮ้ยแมวพันธุ์เดียวผมเลย แมวพันธุ์เดียวกับผมเลย
วิ่งออกไปจากหมู่บ้าน แต่ตอนนั้นชาวบ้านไม่ได้ออกไปไหนค่ะชาวบ้านกำลังยืนมองรอยเท้ากันอยู่ แล้วแม่ย่าก็บอกว่า
เมีย
ป่าเปิดแล้วให้ตามรอยเท้าไป
วเมียว
ทุกคนก็เลยไปกันที่โบสถ์
ไอ้น้องเมียว
โบสถ์อยู่ตรงไหนที่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ไอ้น้องเหมียวอ่ะน้องเหมียวมันน่ารักแม่งพันเป็นพันธุ์เดียวกับกูเนี่ย
ไปถึงโบสถ์ เจอค่ะ รอยเท้าเข้าไปที่โบสถ์ค่ะแล้วก็หายไปเพราะว่าตรงนั้นมันเป็น
ที่สำคัญคืออะไรวะสระว่ายน้ำเก่าเหรอ สระว่ายน้ำล้าง
พอหายไปเสร็จ
เจออีกแล้ว
พี่นับบอกว่า
ในเวลาทุบ
เข้าไป
ตุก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 รถตุกตุกมาแล้วครับรถตุกตุกตุกมาแล้วครับ
เจอโบสถ์ก็จะสุดแล้วนะ แต่สิ่งที่เห็นอยู่ที่โบสถ์ คือวิ่งบอกเลยว่าคือระหว่างที่วิ่งเสียงปืนมันไม่หยุดนะพี่
เรียบสอง
อันนี้ไม่รู้หลอนหรือเปล่าแต่เสียงมันไม่หยุดจริง
อันนี้อะไรวะขอนะ
แล้วพอไปถึงที่โบสถ์ค่ะโบสถ์เงียบ โบสถ์ปิดไฟไม่มีไฟไม่มีแสงเทียนลอดผ่านมา
กูรู้แล้วกูจะเอาอะไร ไอ้ก่อนระเบิดต้อง
เออเข้ามาในพื้นที่ในโบสถ์
กูต้องการระเบิด
แล้วกลัวมากเสียงมาพร้อมแสงค่ะ
เพราะกู
พี่นับบอกทุบลงกับพื้นเลย
เป็นผู้ไม่มีวันตาย
ถี่ขนาดนี้ไม่มีทาง นอก คิดในใจว่าเพื่อนตกตายแน่ๆโล่งไปหมดเลย
โหเกมกูบักอีกไหมแล้ว มาคอยนี่
แต่ว่ายังไม่ทันที่
ไร อะไรของมึงฮะ
เสียงปืนมันจะดังอะค่ะ
เป็นบ้าวะ
เหมือนตัวพี่นัท
12เลเวล12 แล้วทุกคน
หรือว่าใครสักคนในกลุ่มค่ะพยายามที่จะลุกขึ้นแล้วก็วิ่งไปที่โบสถ์ไปเปิดประตู
อุ้ย โอ้โหห้องคนมืด
แม่ย่าจับเลยแม่ย่าบอกชาวบ้านจับเอาไว้ห้ามเปิดโบสถ์เด็ดขาด จนเสียงมันเงียบไปค่ะ พอเสียงเงียบไปพี่นัทวิ่งไปพยายามจะแงะโบสถ์ออกแงะประตูออกค่ะใช้เท้าดันทำทุกอย่าง
อุ้ย
เปิดไม่ออก จนแม่ย่าเขาคืนอย่างหนึ่งให้กับพี่สุดา
อุ้ย ไอห้องนี้เคยตรวจแล้วนี่เนาะ
มีดที่ได้มา
ระวังระเบิดนะทุกคน
พี่สุดาคิดว่าให้เอามีดนั้นไปงัดประตู
เฮ้ยหนังสืออะไรวะ ขอเก็บแล้วกัน
พี่สุดาก็เลยเอามีดจะไปแงะประตูออกแต่ไม่ค่ะแค่ปลายมีดจิ้มเข้าซอกค่ะ
นี่หนังสืออะไรวะขอเก็บขอเก็บเอา
ประตูเปิดแบบ เขาบอกเป็นแรงผลักมหาศาลนะคะทำให้ประตูมันเปิดออกมา ข้างในเงียบกริบ้
เย
มีแต่กลิ่นอับไม่มีใครอยู่เลยสักคนเดียวไม่มีเลือดไม่มีอะไรทั้งนั้น
ก็กลับเข้าห้องนี้แล้วก็ เอาแค่หนึ่งอะอะไรวะ
มี
กูเก็บสมุดอันนี้ก็แล้วกัน
คนที่ ค่ะ พี่กับพี่
อันที่สอง
กอดกันอยู่ใช่
ไปเลย เฮ้ย
กอดกันอยู่ที่มุมสุดของโบสถ์
เจออีกแล้ว
ซึ่งโบสถ์แห่งนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีประตู
เจออีกแล้ว
ค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าโบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์คริสต์หรือว่าเป็นโบสถ์พุทธกันแน่
เจอไออาหารนี่มันตลอดเลยเนี่ยโอ้เอ๊ะเฮ้ยแอปเปิลทอง
เราไม่รู้ว่าโบสถ์ พี่แดงนั่งตัวสั่น พี่แดงบอกแม่บอกว่าเราพูดอะไรไม่ถูกเลย
แต่เวลาเก็บ
ส่วนพี่มี่เนี่ยกอดอยู่
ขาดแอปเปิลทองไม่ได้เลย
ตอนนั้นก็ดูช็อกเหมือนกันนะ แม่ย่าพยายามบอกให้ทุกคนรีบ
ระวังระเบิด เฮ้ยแอปเปิลทองอีกแล้ว
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่ที่คนควรเข้ามา ทุกคนก็วิ่งออกไปค่ะพยายามประคองเพื่อนออก
เฮ้ยผมเจอแอปเปิลทองอ่ะทุกคนโคตรดีอ่ะ
พอประตูเปิดค่ะ พี่นับเป็นคนเดียวในนั้นที่หันกลับไปมอง เจอคุณลุงเข็นคันค่ะยืนอยู่ที่ใต้ต้นไม้
อุ้ยเย
แกย่กมือขึ้นมาข้างหนึ่งอารมณ์เหมือนอวยพรนะคะ มืออีกข้างถือมีดที่ไม่รู้ว่าไปเอามาจากพี่สุดาตอนไหน พี่สุดาก็ไม่รู้เหมือนกัน
หันหาอะไรเนี่ย
ด้านหลังอะเห็นไม่ชัดแต่พี่นับบอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นเด็กผู้ชายที่เปิดประตูให้อะค่ะตั้งแต่ตอนแรก
อันนี้สิอะไรอ่ะ
เด็กผู้ชายวัยแบบเด็กคนนั้น
ใส่เข้าไป
พอออกมาค่ะ
ไป
แม่ย่ากับ
ไป
ยายยง
ไป
ก็พาทุกคนเข้าไปในหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่ง
นี่ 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 นี่
ทีนี้พอทุกคนมันเริ่มได้สติเราจะเริ่มสังเกตว่าเกิดอะไร
นี่โอเค ใส่แม่งเลยเย็ดกล่องดูของผมก่อนโอ้
ที
my god
ให้ลงไปก่อน ยังไงถ้ามันไม่ไป
นี่สำคัญมี
ต้องไปให้ได้
TNT ด้วยนี่ไง TNT ฮ่า
เข้าป่าแล้วเจออะไร
ก็มี TNT
ปริศนาอะไร
จะแกล้งคน
จนแม่ย่ายอมแม่ย่าก็เล่า
ท่านอย่างวะเนี่ย
พิเศษอีกที่
เอามาต้องได้หนึ่งอัน
เป็นค่าส่ง
โอ้โห กูขึ้นเคในที่สุดก็ขึ้นมาได้
ว่ามี ขึ้นเรื่อย
อันนี้ผมดีใจของจริงนะ ได้แอปเปิลทองสองอันเลย
ๆเขาจะต้องพาทุกคนมาแน่
เฮ้ย แอปเปิลทองมันมีความดี มันมีข้อดีก็คือสามารถสร้างเลือดทอง